สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพงษ์สอนน้อย เลขที่ 5 กลุ่มที่ 6 วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาครับ ครูตบศีรษะนักเรียนอย่างจัง ถือเป็นการลงโทษด้วยวิธีรุนแรง ส่อผิดจรรยาบรรณวิชาชีพครู ยังมีออกกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ กับความรุนแรงภายในโรงเรียนที่เด็กนักเรียนต้องพบเจอ โดยทาง Facebook ความจริงประเทศไทย ได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับพฤติกรรมของคุณครูที่กระทำต่อนักเรียน โดยให้รายละเอียดว่า สุดโหดครูตบหน้านักเรียนฉากใหญ่ แถมตบหัวซ้ำ พฤติกรรมใช้ความรุนแรงป่าเถื่อน เหตุเกิดที่โรงเรียนย่านหัวลำโพง หลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ออกมาก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายในโลกออนไลน์ ถึงคำพูดที่คนเป็นครูใช้กับนักเรียน และพฤติกรรมความรุนแรง โดยเฉพาะการที่คนที่เป็นครูดังกล่าวนะครับ จับศีรษะของนักเรียนแล้วตบเข้าไปอย่างจัง หากว่าครูลงโทษนักเรียนด้วยวิธีรุนแรง เช่น ตบหน้าตบหัวหยิก ใช้ไม้ตีจนเกิดรอยบวมช้ำเลือดเป็นต้น การกระทำเหล่านี้ถือได้ว่ามีความผิดทางวินัยข้าราชการ ผิดจรรยาบรรณในวิชาชีพครู เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ และยังเข้าข่ายผิดกฎหมายอาญา ในข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจของผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นความผิดลหุโทษ แต่ก็เป็นความผิดอาญา ไม่สามารถยอมความได้ เว้นแต่ว่าผู้เสียหายไม่แจ้งความก็จะไม่มีการดำเนินคดีอาญา ครูสั่งลงโทษ หรือสั่งสอนนักเรียนด้วยการเฆี่ยนตี ครูทำผิดหรือไม่ ถ้าครูทำผิดต้องจัดการอย่างไร คำตอบนะครับ ผิดเต็มๆ เพราะผิดระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียน หรือนักศึกษาพุทธศักราช 2550 โดยกฎหมายนี้บังคับใช้กับทุกโรงเรียนทั้งรัฐบาลและเอกชน ซึ่งกำหนดให้การลงโทษเด็กทำได้แค่ 5 สถานเท่านั้น คือ 1. ว่ากล่าวตักเตือน 2. ทำทัณฑ์บน 3. ตัดคะแนนความประพฤติ 4. จัดกิจกรรมที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม 5. พักการเรียน ดังนั้นหากคุณครูนะครับลงโทษนักเรียนเกินเลยไปกว่านี้นะครับ เช่นการตี การเฆี่ยน การหวด หรือการกระทำรุนแรงอื่นๆ ถือได้ว่าไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ อันเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนระเบียบกระทรวงศึกษาธิการดังกล่าว มีความผิดทั้งทางวินัยข้าราชการ ผิดจรรยาบรรณในวิชาชีพครู และยังเข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาในข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจของผู้อื่น ตามมาตราที่ 391 ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าผู้เรียนอายุไม่ถึง 15 ปี ก็สามารถฟ้องตามมาตรา 398 ได้ มาตรา 398 ผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทารุณต่อเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี คนป่วยเจ็บหรือคนชรา ซึ่งต้องพึ่งผู้นั้นในการดำรงชีพหรือการอื่นใด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากเห็นว่าเราเองเป็นเด็กนักเรียน โดนครูลงโทษโดยใช้อำนาจบาตรใหญ่ แต่บทลงโทษผู้ทำผิดตามกฎหมายข้างต้น ช่างน้อยนิด ก็สามารถฟ้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช 2546 มาตราที่ 26 กล่าวว่าการกระทำอันเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจของเด็ก ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากว่าครูลงโทษหนักเกินไป มีบาดแผลบวมช้ำ หรือเจ็บมากจนไปพบแพทย์ หรือน่าจะเข้าข่ายทารุณกรรม ก็สามารถฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญาตามมาตราที่ 295 ซึ่งมีโทษจำคุกและปรับหนักขึ้น ตามมาตราที่ 295 ผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย หรือจิตใจของผู้อื่นนั้น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 4,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ยิ่งหากก่อให้เกิดอันตรายขั้นสาหัสก็สามารถแจ้งความตามมาตรา 297 มาตรา 297 กล่าวไว้ว่าผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้กระทำรับอันตรายสาหัส ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 10 ปี ขอขอบคุณนะครับ แหล่งข่าวจาก Facebook ความจริงประเทศไทย ข้อมูลจรรยาบรรณวิชาชีพครู และพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการศึกษาจากครุสภา กับผม นายณัฐพงษ์สอนน้อย ขอขอบคุณครับ